วันของเงินจากพระจันทร์ในเดือนเมษายนนะคะ1เดือนมีแค่1วันในเดือนนี้ตรงกับวันจันทร์ที่28เมษายนค่ะ2568นะเวลาตี2องนาทีบอกไปแล้วนะคะ หนึ่งเดือนมีหนึ่งวันเท่านั้นใครอยากรู้ว่าในแต่ละเดือนตรงกับวันไหนนะคะวันของเงินจากพระจันทร์ติดตามได้ที่นี่ค่ะสยามดวงแอมูเลตนะคะวันของเงินจากพระจันทร์เป็นวันมงคลขอพอในเรื่องการเงินโชคลาภความสําเร็จหรือสิ่งที่ปรารถนาได้วันนี้สิ่งสําคัญคือทําอะไรคะคิดดีทดําดีพูดดีค่ะใครมีสตางเอาสตางใส่กระเป๋าเลยแล้วอธิษฐานนะคะในเวลาตีสองสามสิบสอง แต่บวกลบได้ส2องชั่วโมงเพราะอะไรเผื่อคนที่อยู่ในต่างประเทศด้วยคนที่คนไทยที่อยู่ต่างประเทศก็สามารถทำได้วันนี้สิ่งสำคัญนะห้ามทะเลาะกับใครและอย่าให้ใครยืมเงินแล้ววันนี้นะคะถ้าตามเลิกยามยังเป็นเลิกมงคลคือเลิกเศรษฐีเลิกค้าขายการซื้อการขายเพราะฉะนั้นใครจะใช้วันของเงินจากพระจันทร์สําหรับการซื้อขายการเจรจาค้าขายการไปพบปะลูกค้าทําธุรกิจในวันนี้รับรองว่าเป็น มงคลรับทรัพย์รับโชคค่ะ